เก็บแอปเปิลก่อน เก็บแอปเปิลไปให้กวางเหมือนเดิม วันนี้จะเก็บบนต้นเนาะเขา ไอตัวที่ร่วงเก็บไปหมดแล้ว ทีนี้ก็จะมาเก็บบนต้น เก็บบนต้น เขายังไม่ ร่วงเยอะ เขาเก็บทุกวันวันละ 2-3 กระแป๋ง มันก็เลยร่วงไม่ทัน ต้นนี้เขายังไม่สุกนะ ต้นนี้เพิ่งเริ่มจะเปลี่ยนสี เนี่ย เพิ่งเริ่มที่จะเปลี่ยนสี อย่างนี้ เก็บไป ไม่สุกเขาก็กินเหมือนเดิมแหละ พูดถึง มันมีอยู่สองต้นนะต้นนี้ด้วยเนี่ยเห็นไหม ต้นนี้ เนี่ยต้นนี้ ต้นนี้แล้วก็ต้นข้างๆกันเนี่ยเขาจะ ไม่ค่อยร่วงว่างั้นเถอะถึงใบจะร่วงหมดแต่ว่าลูกก็ยังอยู่บนต้นเนี่ย สองต้นนี้จะเป็นอย่างนี้ทุกปี ต้นอื่นนี่คือร่วงจนหมดอะแต่ว่าสองต้นนี้คือ จะไม่ค่อยร่วง ใบร่วงแต่ว่าลูกยัง <laughs> เต็มต้นอยู่อย่างเงี้ย เราก็เลยต้องเก็บบนต้นเรา เก็บไปแล้วสองกระแป๋งแล้วนี่กระแป๋งที่สามกระแป๋งนี้ก็พอ คือเก็บไปนี่ไว้เฉยคือประมาณว่า ไม่ได้ให้กินหมดหรอกแต่ว่า เก็บไปเผื่อๆไว้ ถ้าเกิดเข้ามาเยอะมันก็หมดเร็วอะไรประมาณนี้ ถ้า กระแป๋งหนึ่งเอาไปเทให้กระแป๋งแป๋งหนึ่งแล้ว คิดว่าคง ไม่หมดหรอก อีกหน่อยก็ ถ้าถึงช่วง หน้าหนาวมาเขาก็ไม่อยู่นะ พูดถึง จะได้เห็นเขาแค่หน้านี้นะ หน้าหนาวเขาก็เริ่มที่จะลงไปข้างล่าง เนี่ย ตอนนี้มาแล้วเนี่ยกินอยู่โน่นน่ะ หน้าหนาวมาเขาลงไปข้างล่างเพราะว่าอากาศมันเย็นเนาะข้างบนน่ะ มันอยู่บนเขา เขาก็ลงไปอยู่ข้างล่างช่วงหน้าหนาวอ่ะ ช่วงนี้เขาอยู่นี่อยู่ แต่ว่าหน้าหนาวมาเขาก็ลงไป เราถึงว่าถ้าหน้าหนาวมาก็ไม่เห็นเขานะ จะได้เห็นเขาแค่ช่วงนี้ เก็บไป ก็เลยเก็บไปให้เขากิน เก็บไปเขากิน กินอยู่โน่นน่ะหลายตัวเห็นหลายตัวอยู่ บางตัวนี่กินแล้วก็นอนอยู่ตรงข้างๆนั่นแหละอยู่หน้าบ้านนั่นแหละนอนอยู่นั่นแหละ เก็บไป ไป ยืนเก็บใต้ต้น เพราะว่าที่นี่มัน สองต้นเนี้ยเขาจะ ไม่ค่อยร่วงหรอก จะเป็นอะไรที่ไม่ค่อยร่วงสองต้นเนี้ย คือจะประมาณว่า ใบร่วงหมดแล้วก็ยังมีลูกอยู่ ประมาณนี้เราไม่ได้เอากล้องโกโปรมาเราเอา มือถือเอา มันก็เลยจะ วุ่นๆหน่อย เนี่ยสั่นๆหน่อยว่างั้นเถอะ กระแป๋งใหญ่มัน นานอยู่นะกว่าจะเต็ม กระแป๋งใหญ่เลยอ่ะ ปล่อยไก่ออกเลี้ยงด้วยสักประเดี๋ยว เขาไม่อยู่นานหรอกเพราะว่าเขาออกมานี่ก็คือ ตอนเราเก็บแอปเปิลเฉยๆ เขาอยากจะเข้าแล้วแหละ เขาไม่ออกนะไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเขาเป็นอะไรนะ เขาไม่ออกหากินเหมือนแต่ก่อน เขาก็จะอยู่แต่ในบ้านเขา อยู่ในบ้านเลยนะร้อนๆอย่างเงี้ยเขาก็อยู่ในบ้านนะ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า แทนที่เขาจะออกหากินเขาไม่ออกนะ คือมันสงสัยแบบว่ามันอาหารมัน ล้นปากมั้งไม่หิวว่างั้นเถอะ เก็บไป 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 วันนี้อากาศดีเย็นแต่ว่าอากาศดี ดูลูกเขา เย็นอยู่นะพูดถึงอ่ะถ้า มีลมมีอะไรมาก็เย็นอยู่นะแต่อากาศดี มันเข้าหน้าฤดูใบไม้ร่วงแล้ว เสียง น่าจะเป็นฮ เฮลิคอปเตอร์ เสียงดังเชียว แต่เขามาอีกฝั่งหนึ่ง จะมองไม่ค่อยเห็นเขาได้ยินแต่เสียง เดี๋ยว ปีนี้แอปเปิล ไม่ค่อยดก ไม่ค่อยดกนะแล้วก็มีไม่กี่ต้นด้วย ไอ้ต้นที่ ปีที่แล้วอ่ะดกมีทุกต้นแต่ปีนี้ มีไม่กี่ต้นเองแอปเปิลอ่ะ แล้วก็ไม่ดกด้วย ปีนี้ แต่ว่าสองต้นนี่ดกทุกปีเนี่ยสองต้นเนี่ย แล้วก็ใบร่วงเขาก็ยังไม่หมดนะเขาไอ้ลูกเขาก็ไม่ร่วงอะไรประมาณนั้น เนี่ย สองต้นเนี่ย ได้ยืนเก็บบนต้นทุกปี เก็บไปให้เขากิน อีกหน่อยเขาก็ลงไปข้างล่างแล้วแหละเพราะว่า อากาศเย็นมา เขาก็ลง พากันย้ายลงไปข้างล่างนั่นน่ะ ช่วงนี้มัน มีของกินเยอะข้างบนนี่อากาศมันก็ยังไม่เย็นมากว่างั้นเถอะเขาก็อยู่ แต่ถ้าอากาศมันเย็นมากๆเขาก็ไม่อยู่แล้วเขาก็ลงไปข้างล่าง ในช่วงอากาศช่วงหน้าสปริง เขาก็กลับขึ้นมา ช่วงหน้าหนาวเขาจะไม่อยู่นี่ ช่วงหน้าหนาวเขาจะลงไปข้างล่าง นั่นน่ะยืนกินอยู่นั่น มองเราด้วยนะ ยืนกินอ่ะมองเราด้วยเนี่ยดูดิ สองต้นนี้ดกอยู่เดี๋ยวอีกหน่อยใบเริ่มที่จะเปลี่ยนแล้วนะ พูดถึงอ่ะ ใบเขาเริ่มที่จะเปลี่ยนแล้ว นี่ นะ ข้างล่าง ประมาณนี้เลย ไอ้ ต้นสาลี่ก็ข้างล่างก็เริ่มที่จะ บางๆแล้วเพราะว่าเราเก็บทุกวันเนาะ จะเหลือก็อยู่แค่ข้างบนนู่นนะข้างบนแล้วก็ วันนั้นดึงไปดึงมากิ่งหัก กิ่งสาลี่มันโน้มลงเยอะไง ตรงนู้นอ่ะเห็นเหลืองๆงั้นลูกทั้งนั้นเลยนั่นน่ะ มันโน้มมันดกมากแล้วมันโน้มแล้วทีนี้เราไปเกี่ยว แล้วก็เขย่าเขย่าไงกิ่งหักเลยวันนั้น ตรงกระแป้งละ ก็จะใส่กระแป้งไว้อย่างนี้แหละยังไม่เอาออกไป เพราะว่า เอาไป ให้แล้วกระแป้งหนึ่ง นี่คือเก็บไว้เผื่อ น่าจะเป็นพรุ่งนี้อะไรประมาณนั้นก็นี่เลย เป็นสาลี่เนาะสาลี่พวกนี้ยังไม่สุกนะเนี่ย ไอ้พันธุ์สีเปลือกน้ำตาลนี้ยังไม่สุกนะ เนี่ย แต่ว่าไอ้พันธุ์นี้สุกแล้วแหละนี่เห็นไหม พันธุ์นี้สุกแล้วสีเขาจะไม่เหมือนกันนะเปลือกเขาเห็นไหม เปลือกเขาจะไม่เหมือนกัน นะ แล้วก็จะเป็นพันธุ์อีกหนึ่งพันธุ์ที่เป็นคอขวดอ่ะ ตัวนั้นก็เริ่มสุกแล้วเหมือนกัน นี่ ก็จะประมาณนี้ ตัวนี้เป็นแอปเปิลแอปเปิลหมดเลยทั้งถังเลย แต่ว่าก็ยังไม่สุกนะ นี่ยังไม่สุก เราเก็บบนต้น เนี่ย เป็นสดๆ เป็นแอปเปิลที่ยังไม่สุกว่างั้นเถอะเนี่ย ก็จะประมาณนั้น ดู เขายังเขียว เขาเริ่มที่จะเปลี่ยนสีเฉยเห็นไหมนะ เริ่มเปลี่ยนสีแต่ยังไม่สุก สองถัง สองกระแป๋งสาลี่แล้วก็แอปเปิลนี่แหละ เก็บไปให้เขากิน ดีกว่าจะร่วงทิ้งเนาะ และอีกหน่อยเขาก็ไม่อยู่ให้กิน ไม่อยู่แล้ว อีกหน่อยเขาลงไปข้างล่าง ลงไปอยู่ข้างล่างนู่นน่ะ ตรงที่อากาศมันอุ่นกว่าข้างบน เพราะว่าข้างบนเนี่ยอากาศมันจะช่วงหน้าหนาวมันยิ่งหนาว เนี่ยเขาจะกลับขึ้นมาอีกทีนึงเนี่ยก็ช่วงสปริงนั่นแหละ ช่วงฤดูใบไม้ผลินั่นนะถ้าอากาศหนาว อากาศเป็นหิมะอย่างนี้เขาไม่อยู่ข้างบนแล้วเขาลงไปข้างล่าง ไปหา อยู่แถวข้างล่าง อากาศมันจะเย็นกว่านี้ โอ้จะอุ่นกว่านี้ โอเคนะคะ คลิปนี้แม่ทิพย์จะไปแล้วจ้า เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่เข้ามาแวะชมไปละค่ะ บ๊ายบาย